รู้อะไรไม่สู้รู้งี้นะครับผมเมื่อมีการเปิดเผยมาว่า iPhone รุ่นแรกสุดนะครับผมหรือ iPhone สองจี เนี่ยถูกประมูลนะไปด้วยเงินจำนวนถึง สองล้านสองแสน บาทนะครับผมรายละเอียดจะเป็นยังไงก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้กันนะครับซึ่งทางเว็บไซต์ แอล ซี จี Auction นะครับผมเขาได้เปิดประมูลนะครับผมโดยเครื่องที่นำมาประมูลก็คือเครื่อง iPhone สองจี นะครับผมเป็น iPhone รุ่นแรกสุดนะครับผมที่วางจำหน่ายในปี สองพันเจ็ด นะครับผมเป็น iPhone สองจี ขนาด แปด กิกะไบต์ นะครับผมตัวเครื่องเนี่ยยังซีลพลาสติกนะครับผมยังไม่เคยแกะกล่องออกแต่อย่างใดนะครับผมไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยจะแบตบวมจะเปิดติดหรือสภาพเป็นยังไงเราก็ไม่รู้เนาะแต่ว่ามีผู้สนใจจำนวนมากนะครับผมและเขาได้ทำการประมูลมาตั้งแต่วันที่สองกุมภาพันธ์นะครับผมเพิ่งสิ้นสุดการประมูลไปเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับผมก็นับระยะเวลาประมาณ สิบแปด วันด้วยกันนะครับผมและผลการประมูลออกมาแล้วนะครับผม iPhone เครื่องนี้นะครับผม iPhone สองจี เนี่ยในซีลเนี่ยเครื่องใหม่ซีลซิงเนี่ยถูกประมูลไปด้วยมูลค่า หกหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบหก เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับผมเทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทด้วยกันนะครับผมเกือบ สองล้านสองแสน นะครับผมเรียกได้ว่ามูลค่านี้อัพไปสุดๆเลยครับผมซึ่งเครื่องรุ่นนี้นะครับผมราคาป้ายเขาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับผมหรือประมาณ สองหมื่นแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมเรียกได้ว่าราคาผัดมาอีก สิบหก ปีนะครับมาปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเครื่องนี้นะถูกขายในราคาที่มากกว่าราคาป้ายไปถึง หนึ่งร้อยห้า เท่าด้วยกันนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นราคาที่สูงสุดๆเลยนะครับผมทำให้ตอนนี้เกิดมีการตามหา iPhone สองจี iPhone รุ่นแรกนะครับผมหากันให้ควักนะครับผมพวกพวกผมนี่ก็ไลน์กันมาสอบถามนะมี iPhone รุ่นนี้ไหมมีเครื่องใหม่ยังไม่แกะกล่องไหมนะครับผมเท่าที่ได้ยินมานะผมในเมืองไทยไม่น่าจะมีนะครับผมเขาก็แกะกล่องใช้แกะกล่องขายไปแล้วนะครับผมซึ่งผมดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเครื่องสุดท้ายในโลกด้วยซ้ำนะครับสำหรับ iPhone ที่อยู่ในซีล iPhone สองจี รุ่นแรกแบบตัวนี้ครับและทางเว็บไซต์ Business Insider นะครับผมเขาได้ไปสัมภาษณ์เจ้าของ iPhone เครื่องนี้นะครับผมว่าทำไมไม่แกะกล่องใช้นะครับผมซึ่งเจ้าของเขาตอบว่าพอดีช่วงนั้นนะครับผม iPhone รุ่น สองจี เนี่ยมันทำเฉพาะเครือข่าย เอ ที แอนด์ ที เท่านั้นนะครับผมก็คือเป็นเครื่องล็อกซิมใช้เฉพาะซิม เอ ที แอนด์ ที นะครับผมเจ้าของเครื่องเนี่ยเขาใช้เครือข่ายอื่นนะครับผมเขาเลยไม่ได้แกะใช้โอ้เตชะบุญนะคนจะเฮงนะผมรอมา สิบหก ปีราคาขึ้นกว่าร้อยเท่านะผมก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของใหม่ที่ได้ไปนะครับผมก็เขาก็น่าจะซื้อไปเก็บไว้เป็นของสะสมนะครับผมซึ่งคาดกันว่าไม่แน่นะอีกประมาณอีกสิบปีข้างหน้านะปี สอง พันสามสิบสาม นะครับผมราคาอาจจะโดดไปอีกเท่านึงก็เป็นไปได้นะครับผมยังไงถ้าใครไปค้นเจอมือถือรุ่นเก่านะครับผมแล้วเป็นเครื่องใหม่ยังไม่แกะซีลแบบเครื่องนี้ก็สามารถมาโพสต์ถามราคาหรือว่าเสนอขายทาง Facebook หรือว่าทาง Market ต่างๆได้นะครับผมมันก็อาจจะมีคนสนใจนะผมให้ราคาสูงแต่อาจจะไม่ถึงขนาดสองล้านนะแต่ว่าก็อาจจะได้มากกว่าราคาเดิมๆแน่นอนนะครับผมแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้บ้างสามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ